สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าพี่น้องนะครับ เช้าวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับ มื้อนี้วันโชควันหมานนะพี่น้องเด้อนะครับ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ ถามเข้ามาหลายนะครับผม รอนะครับ คืนก่อนวันหวยออกนะครับ บ่าวเฒ่าฝันบอนะครับ เป็นจังไดแม่เพิ่นมาบอกบอนะครับท่านผู้ชม มาถ่าฟังถ่าชมนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ฝันดีเนาะพี่น้อง ถือว่าฝันดีอยู่ครับเมื่อคืนนี้นะครับ โอ้ นะครับผม บ่าวเฒ่าก็จนดีใจแล้วครับเมื่อคืนนี้นะครับ ก็คิดว่าจะฝันบอนะครับท่านผู้ชม มื้อเช้านี้ไฟดับไหมพี่น้อง <laughs> ไฟหัวตะมานะครับท่านผู้ชม ไฟเพิ่งมาเด้อพี่น้อง <laughs> เอานะครับ เข้ามาชมเข้ามาฟังนำกัน เพราะว่า FC ก็รอถ่าฟังนะครับ อันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ ที่ฝันว่าแม่มาบอกนะครับท่านผู้ชมครับ 097 นะครับ บ่าวเฒ่าก็เน้นใน 97 นี่ครับ 97 มา 79 นะครับ งวด 95 เพิ่นก็บอก 95 ตรงๆเด้อพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมา 097 มา 79 นะครับ เอางวดนี้นะครับ ก็ถือว่าเมื่อคืนฝันดีจนขนลุกพุ้นละพี่น้อง <laughs> เอาไปฟังไปชมนำกันนะครับ ไฟเพิ่งมานะครับ โอ้ ทีแรกเลยว่าจะมาไวบ่น้อไฟนี่เนาะ <laughs> ไปฟังนำกันครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีเช้าวันที่ 16 มีนาคม 2567 นะครับผม FC ถามเข้ามาหลายนะครับผม บ่าวเฒ่านะครับ ฝันแม่มาบอกไปนะครับท่านผู้ชม เมื่อคืนนะครับ ก็ถือว่าฝันดีนะครับ ฝันดีกลางดึกเนาะพี่น้อง หลังจากสองงวดแล้วนะครับ ที่ฝันถึงแม่นะครับผม ที่เพิ่นเสียชีวิตไปโดนแล้วนะครับ งวด 95 นะครับ เพิ่นมาเขียนให้ 95 ตรงๆนะครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมากะ 097 มา 79 นะครับ สองงวดแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาเพิ่นว่าจะมาให้สามเทื่อสามงวด งวดนี้จะเป็นงวดที่สาม จะเป็นจังไดเนาะครับท่านผู้ชม ฝันแล้วนะครับ ก็ถือว่าดีใจอยู่พี่น้อง ดีใจอยู่เนาะ จะมาเล่าให้ฟัง จะมาเล่าให้ฟัง ฝันว่าจังซี่ ฝันว่าเมื่อคืนนะครับ ขับรถบ่าวเฒ่าเนี่ยครับ ครับ เพิ่นก็ไปนำพี่น้อง เพิ่นไปนำนะครับ ไปนำนะครับผม ในความฝันนะครับ แต่งโตดีนะครับ ใส่สิ้นหมี่ เสื้อลายลูกไม้แม่พี่น้องนะครับ แต่งตัว โอ้ นะครับ ผ่องใสพี่น้อง โอ้ ผู้งามนะครับ เห็นเพิ่นผู้งามนะครับ เพิ่นได้อิ่มบุญหรือจังใดเนาะพี่น้อง ก็สาธุบุญกับเอฟซีนะครับ เอฟซีบางท่านก็ว่าทำบุญให้แม่บ่าวเฒ่าเลยเด้อนะครับ เพิ่นได้โชคนำงวดที่แล้วนะครับ ก็สาธุบุญนำนะครับเนาะ จังว่าฝันเห็นเพิ่นนะครับผม ผู้งามนะครับเนาะ ใส่สิ้นหมี่ผ้าไหม เสื้อลายลูกไม้นะครับท่านผู้ชม คือในฝันนะครับ ฝันว่ามาแต่ไสนำกันนี่แหละครับผม ของเต็มรถ เพิ่นก็นั่งมานำบ่าวเฒ่านี่แหละครับ ของเต็มรถนะครับ ได้ของมาเต็มรถนะครับ ก็เข้ามาในบ้าน เอาของลงเข้ามาในบ้าน ที่จำได้นะครับผม เอาของเข้ามาในบ้านนะครับ แต่ว่าเพิ่นย่างเข้า เพิ่นอยู่ทางหลังบ่าวเฒ่านะครับ ก็ยังย้านอยู่ ได้ยินแต่ว่าย้านนะ อยู่ข้างหลังเข้ามาในบ้าน ถือคือเก่าครับ ของกินนะครับ ของกินเต็มเข้ามานะครับ เข้ามาในบ้านนะครับ เป็นของกินนะครับผม เป็นเทิงลาบเทิงก้อยนะครับ ก็กินนำกันนะครับ ที่ฝัน แต่ว่าฝันเนี่ยฝันว่าไป ฝันว่าตอนกลับแล้วครับ ไป น่าจะไปซื้อของในความฝันนะครับ น่าได้ของมาเต็มรถนี่แหละครับ ไปซื้อเป็นพวกนักกินนี่แหละครับผม นั่งไปนำกัน แล้วก็เข้ามาบ้านนะครับ เข้ามาก็นั่งกินนะครับ นั่งกินนำกัน เพิ่นว่าจะกลับแล้วนะครับ แม่จะกลับแล้วว่าซั่นนะครับ ในความฝันนะครับ โอ้ ใส่ชุดนี่ผู้งามพี่น้องนะครับ ผู้งาม บ่าวเฒ่าจน โอ้ นะครับ จังว่าแม่กับของคือผู้งามนะครับ บาดกินแล้วแล้ว เพิ่นว่าแม่จะกลับแล้วเด้อว่าซั่น แม่จะกลับแล้ว เพิ่นว่าเนาะครับ แม่จะกลับแล้วนะครับ เอามาเบิ่งว่าซั่น เพิ่นว่า มาเบิ่งเอาเนาะครับ ในความฝัน มาเบิ่งเอานะครับ เพิ่นก็เขียนใส่พื้นให้คือเก่าพี่น้อง เอามือเขียนนี่นะครับ เขียนใส่พื้นนะครับ เขียนใส่พื้น เขียนลงพื้นนะพี่น้อง เป็นเลข 7 นะครับ เลข 7 เลข 9 เลข 1 นะครับ เห็นชัดเลยครับผม 791 และก็ที่ 8 นะครับ เพิ่นว่าเบิ่ง เบิ่งเอา เบิ่งดีๆ เพิ่นนี่พี่น้อง เพิ่นขีดลูกศร 7 กับ 1 มาใส่กัน กับ 7 กับ 9 มาใส่กัน เอา นี่ละ เพิ่นว่า นี่ละแม่เอาให้ท่าน แม่จะกลับแล้วว่าซั่น บ่าวเฒ่าเลยว่าอย่าฟ้าวกลับเด้อแม่เด้อนะครับ อย่าฟ้าวกลับ อยู่นำก่อน บ่าวเฒ่าได้ว่าจั่งซี้เนาะครับ อยู่นำก่อนอย่าฟ้าวกลับนะครับผม ก็เลยตื่นพี่น้อง นี่ครับ จำได้คัก จำได้จั่งซี้ละพี่น้องนะครับผม เขียนให้ 791 แต่ว่าตัวที่เพิ่นเขียนให้นี่ เห็นเป็นตัวสีแดงเลยที่พี่น้อง ตัวสีแดงเลยแหละเพิ่นโยง ไอ้ที่เพิ่นโยงเลข 7 ใส่เลข 1 เพิ่นเขียนขีดมาสิพี่น้อง 7 ใส่กับ 1 แล้วก็ 7 ใส่กับ 9 เนาะครับ นี่แหละครับ ความฝันเมื่อคืน เพราะว่าเอฟซีก็รอก็ถามกันเข้ามาหลายนะครับท่านผู้ชม เอา หางสุดท้ายนะครับผม 791 บ่แม่นเพิ่นให้ตัดสองตัวนำบ่พี่น้องนะครับ เพราะเพิ่นโยงใส่ 7 มาใส่ 1 ไหมครับ โยง 7 มาใส่ 1 นะครับ โยง 7 มาใส่ 1 นะครับ กะตัดเอา 91 71 79 นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ เพราะว่าจังซี่ไหมครับ เพิ่นโยง 7 มาใส่ 1 แล้วก็โยง 7 กับ 9 มาคู่กันจังซี่ไหมเนาะครับพี่น้อง เอา <laughs> ลอง แต่ 791 นี่เห็นชัดนะครับท่านผู้ชม งวดนี้จะเป็นจังไดนะครับท่านผู้ชมลองเบิ่งเด้อนะครับ ก็เป็นแค่ความฝันนะครับ เพราะว่าสองงวดแล้ว เพิ่นว่าจะให้สามงวดนะครับ บ่าวเฒ่าตัดให้ตัวนี้แหละนะครับ เน้น 91 กับ 71 เอาท่านผู้ชมนะครับ 50 นี่บ่าวเฒ่าก็เน้นนะครับ เพราะว่าเพิ่นนั่งรถกับบ่าวเฒ่าไหมครับผม นั่งไปซื้อของนี่แหละ แต่ว่าในความฝันจำได้ว่าตาขามาแล้วของเต็มรถนะครับ จะมาบ้านแล้วนะครับ เพิ่นนั่งมานำกันนะครับ นั่งเทิงรถมานำกันนะครับ คือไปซื้อของมานี่แหละท่านผู้ชมนะครับ เอา บ่าวเฒ่าจะสรุปนะครับเนาะ ลอตเตอรี่ให้เอฟซีได้เบิ่งนำนะครับเนาะ ว่าบ่าวเฒ่าได้ลอตเตอรี่ตัวใดแน่นะครับท่านผู้ชม ก็ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลองตีเบิ่งนะครับ จะตีเป็นจังใด ก็ฝันจังซี่แหละนะครับ นะครับ เอา ก็ถือว่าฝันดีอยู่นะ ไปเบิ่งไปชมนำกันครับผม สาธุเด้อปู่เด้อ นะครับผม องค์พระสีวลี องค์พระแก้วมรกตนะครับ พระพุทธชินราช สุขใสอยู่ใสนะครับ สามตัวตรงๆ สองตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ 16 มีนาคม 67 นะครับท่านผู้ชม อันนี้เลขธูปเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ให้เอฟซีได้เบิ่งเลขธูปนะครับผม 305 503 บ่พี่น้องนะครับท่านผู้ชม เอานะครับ ไปเบิ่งนำกันนะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว สาธุนะครับ จะเป็นจังใดงวดนี้นะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าจะสรุป <laughs> ลอตเตอรี่ให้เบิ่งนำนะครับผม อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ สองงวดแล้วนะครับผม 95 ตรงๆ งวดที่แล้ว 97 มา 79 เอานะครับ อันนี้ฝันตั้งแต่ต่องวดครับ ฝันผู้เฒ่านะครับ พาไปลักไข่งูใหญ่นะครับ ที่บ่าวเฒ่าตีให้ 907 กับ 750 นะครับผม บ่าวเฒ่าก็ตัดให้ส่ำนี้ อันนี้ 950 ฝันเห็นผู้เฒ่านะพี่น้องนะครับ ยืนยกมือนะครับ เห็นเลข 0 อยู่กลางมือนะครับ ก็เลยตีให้ 950 แล้วก็เห็นแม่เพิ่นว่าถูกแล้วว่าซั่นนะครับผม เอานี่ฝันเมื่อคืนนะพี่น้องเนาะ นี่แหละครับ ฝันเห็นเพิ่นเขียนให้ใส่พื้นนี่ไหมครับ พื้นกลางบ้านนี่แหละนะครับ เห็นเลยนะครับ เป็นตัวสีแดงนะครับ นั่งกินข้าว กินข้าวจนอิ่มจนนั่นพี่น้อง ลาบต้มส้มตำนะครับ ไก่ย่างในความฝันนะครับ เพิ่นว่าจะไปแล้ว แต่ว่าบ่าวเฒ่าบอกเพิ่นว่าอย่าฟ้าวไป อยู่ก่อนเด้อนะครับ เพิ่นเขียนให้ บอกว่าเอาเบิ่งเอานะครับ 791 แต่ว่าเพิ่นโยงมาสิพี่น้อง โยง 7 มาใส่กับ 1 นะครับ โยง 7 มาใส่กับ 9 ไหมครับ บ่าวเฒ่าก็เลยตัดให้นำเด้อพี่น้อง 71 79 นี่ตัวเก่านี่นะครับ บ่าวเฒ่าเน้นก็จะมี 07 09 50 91 71 นี่แหละครับ ถ้าเน้นๆก็คือ 91 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ คืองวดที่แล้วนี่ เห็นไหมครับผม 97 มา 79 นะครับ เอาเลขธูปท่านผู้ชม เลขธูป 305 เพิ่นว่าไล่จากล่างไปบนเด้อ ซั่นเอฟซีว่าก็จะเป็น 503 นะครับ ตัดไว้นำครับ 30 35 05 ก็ตรงกันนะครับ 35 อีกตัวหนึ่งนะพี่น้อง ถ้าเน้นๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวเฒ่าเน้นนี่แหละครับ เน้นตัวฝันเมื่อคืนนี่แหละ 91 นี่แหละ กับ 71 นี่ เพราะว่าเพิ่นโยง 7 มาใส่กับ 1 ไหม เน้น 91 กับ 71 นี่ครับ กับนี่ครับ 50 07 09 นี่ครับ แต่ว่าเน้นๆคือ 91 กับ 71 นะครับท่านผู้ชม เอาแคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เอามาเบิ่งลอตเตอรี่นำกันพี่น้องครับ ครับ บ่าวเฒ่าได้ อันนี้ 57 57 กับ 75 นะครับ ปู่บนว่า 57 09 ท่านผู้ชม 09 นะครับ 09 สามใบนะครับ อันนี้ 09 09 ได้ห้าใบนะครับ 09 ห้าใบ 90 90 90 ได้หกใบนะครับท่านผู้ชม 90 ได้หกใบ 91 จะมีบ่น้อพี่น้อง มาฝันได้เมื่อคืนนี่ แต่ของพี่สาวกับฝัน เอ้า ตรงกันกับพี่สาวตัวนี้พี่น้อง พี่สาวฮะ 519 นะครับ อันนี้ 50 50 อันนี้สามใบ 50 50 ได้ห้าใบท่านผู้ชม 50 ได้ห้าใบ 05 อันนี้ 05 เอา นี่ครับ มาได้ 305 นะครับ เลขธูปพี่น้อง ได้ตรง ได้ตรงเลยเลขธูปนี่ครับ เลขธูป 305 นะครับ 05 นี้ 05 ได้หกใบ 05 ได้เจ็ดใบท่านผู้ชม 05 ได้เจ็ดใบ 50 ได้ห้าใบนะครับท่านผู้ชม กล้องบ่าวเฒ่าชัดบ่ แล้วก็ 07 07 ได้สองใบพี่น้องนะครับ 50 07 09 75 อันนี้ 19 19 ได้อยู่สองใบท่านผู้ชมนะครับผม 57 ได้สองใบนะครับ นี่ครับ ได้ 90 09 นะครับ 50 05 นะครับผม 19 57 07 ลอตเตอรี่นะครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ได้ทั้งหมด 29 ใบนะครับ 50 นี่ห้าใบนะครับ 50 ห้าใบ 05 เจ็ดใบนะครับ 09 ห้าใบนะครับ 90 นี่หกใบนะครับผม 07 สองใบ 19 สองใบ 57 สองใบท่านผู้ชม เอานะครับ อันนี้แคปหน้าจอเอานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ 791 เด้อพี่น้องเด้อ เน้นนี่นะครับ 91 กับ 71 เพิ่นเขียนให้เมื่อคืนนะครับ ครับผม นี่เลขธูปนะครับ เอา ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องเด้อครับ มื้อนี้ให้โชคให้หมาน ให้เฮงๆ ให้รวยๆ นะพี่น้อง สาธุนะครับเนาะ ให้ได้โชคได้หมาน เอา ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ แอดมินบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ